สำนักข่าวในเกาหลีใต้เขียนถึงปก The Album ของลิซ่า blackpink ไว้ว่า ลิซ่า blackpink แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ที่รุนแรงของเธอ ด้วยท่าทางที่เย้ายวนและดวงตาที่ไม่แยแสของเธอแตกต่างกัน วาย จี Entertainment โพสต์อัลบั้มปกแรกของ Blackpink ลงบนบล็อกอย่างเป็นทางการเมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน มีการเผยแพร่โปสเตอร์ของแต่ละคน ตามที่ออกมาก่อนหน้านี้ บรรยากาศที่เข้มข้นด้วยแจ็คเก็ตที่มีกระดุมหลากสี และท่าทางที่ดูง่วงนอน ชุดสุดฮิปในโทนสีฟ้าอ่อนๆ พร้อมเสน่ห์สุดเก๋อันเป็นเอกลักษณ์ของลิซ่า มันถูกเผยออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยเฉพาะทรงผมของลิซ่า Blackpink เปิดตัวโปสเตอร์สำหรับสมาชิกแต่ละคน ภาพที่หลากหลายของสมาชิกดึงดูดความสนใจในอัลบั้มนี้ ทำให้เกิดความอยากรู้อยากเห็นว่าแนวคิดแบบไหนจะดึงดูดแฟนๆ อัลบั้มเต็มชุดแรก The Album ของ Blackpink หลังจาก สี่ ปีของการเดบิวต์กำลังจะมาในวันที่ สอง ตุลาคมนี้ เนื่องจากมุ่งเป้าไปที่ตลาดโลกเวลาเผยแพร่คือ ศูนย์นาฬิกาตามเวลาตะวันออกของสหรัฐอเมริกา และเกาหลีใต้วันเดียวกันในเวลา สิบสามนาฬิกา Blackpink จะโด่งดังไปทั่วโลกด้วยซิงเกิลที่จะวางจำหน่าย ซึ่ง How You Like That และ Ice Cream ก็เป็นกระแสในตลาดได้อย่างร้ายกาจ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับภาพเฉลยปกของลิซ่า มีใครทายถูกและมีใครทายผิดกันบ้างหรือเปล่า วันนี้มีถึงสองลุคด้วยกันเลยค่ะ ชอบภาพไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณมาก